เราจะพูดไม่ได้เลยใช่ไหมว่า มาเลเซียคือทีมที่เราไปเล่นแบบรัดกุมและเราไม่แพ้เราสามารถทำได้เราพูดแบบนั้นไม่ได้เหรอ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส
แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยออกได้กี่หน้าออกได้สามหน้าแหละแพ้ชนะเสมอออกได้สามหน้าผมใช้คำว่าออกได้สามหน้า แต่ก็ต้องดูครับว่ามาโน่เขาจะไปวางแผนเล่นแบบไหน คือถ้าวางแผนไปเล่นแบบไม่แพ้ มันก็ไม่น่าจะเกินความสามารถ เออมาเลเซียเป็นทีมที่ดี แต่มาเลเซียไม่ได้เก่งขนาด ถ้าเราจะไปวางแผนเพื่อที่จะไม่แพ้เนี่ยแล้วเรา แพ้แน่ๆเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ผมผมผมเอาให้เพื่อนๆคิดแบบนี้ก่อน มันอยู่ที่เป้าหมายในการเดินทางไปแข่งขันครั้งนี้ ใกล้ๆแล้วก็น่าจะเห็นเป้าหมายฟุตบอลมันเล่นเย่าเยือน เล่นในบ้านนัดที่สอง นัดแรกถามว่าเป้าหมายต้องไปชนะไหม ต้องไปชนะใช่ไหม ถ้ามาโน่บอกว่าต้องไปชนะเอาละผมก็จะวิเคราะห์ว่ามีโอกาสมาได้สามหน้าแพ้ชนะเสมอ แต่ถ้ามาโน่บอก เน้นปลอดภัยและ safe safe เพื่อที่จะมาเล่นในบ้านเอาชนะง่ายกว่า ถ้าเป้าหมายไปเพื่อเสมอเออ เราจะพูดไม่ได้เลยใช่ไหมว่า มาเลเซียคือทีมที่เราไปเล่นแบบรัดกุมและเราไม่แพ้เราสามารถทำได้เราพูดแบบนั้นไม่ได้เหรอพูดได้สิครับมาเลเซียไม่ได้เหนือกว่าเรา มาเลเซียไม่ได้คือทีมญี่ปุ่นที่เราบอกว่าคราวนี้ออกไปเอาเสมอกลับมาเสมอไม่ได้บ้านเขาแพ้แน่ไม่ใช่ มาเลเซียไม่ใช่ญี่ปุ่นอืมมันอยู่ที่เป้าหมายอย่างเช่น ยกตัวอย่าง ถ้าเราจะต้องเอาชนะ จำเกมที่เจอกับ กัมพูชาได้ไหม เจอเกมจำเกมที่เจอกัมพูชาได้ไหมอ่ะผมพูดให้ฟัง ยกตัวอย่างเหตุการณ์นี้ ตอนนั้นเราถูกกัมพูชายิงตามมาหนึ่งต่อสอง แต่เป้าหมายเราต้องยิงประตูให้ได้มากกว่าหนึ่งลูก เป็นสองลูก เป้าหมายคือต้องยิงประตูเพิ่มต้องเพิ่มเกมรุก ตอนนั้น เราเอาสุพนันบริลักษ์ออก แล้วใส่เท่ลงไป นึกภาพตาม นั่นหมายถึงอะไรครับเราเสี่ยงไหม เสี่ยงเนาะ แต่ทำไมต้องเสี่ยง เพราะเราต้องการประตู เราเอาเท่ที่เล่นปีกไปเล่นแบ็คเพื่อเติมเกมรุกเพื่อต้องการอีกประตูนึง นั่นคือการเสี่ยง แต่ถ้า เราเล่นไม่เสี่ยง เราใช้สุพนัน แล้วสุพนันไม่ต้องเติมเกมลุกเติมเกมลุกให้น้อยหน่อย มีจังหวะค่อยเติมไม่ต้องเติมหูดับตับไม่ทุกเกม อันนี้คือแผน ตัวผู้เล่นชุดเดิมแต่แผนการเล่นก็อีกแบบหนึ่งได้ครับได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่เป้าหมายครับซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้เป้าหมาย ของมาโน่ไม่ได้ต้องชนะทุกเกมอ่ะนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าต้องตั้งใจจะไปชนะบุกมาเลเซียเอาชนะที่บ้านก็มีโอกาสแพ้มีโอกาสเสมอมีโอกาสชนะครับ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอท เอ ดี ดี แปดเก้า